นักท่องเที่ยวต่างชาตินะทุกคน ที่ เป็นทริปปั่นจักรยานนะครับนี่ โอ้โห เยอะมากทุกคน เป็นทริปน่าจะสนุกดีนะทุกคนได้ปั่นจักรยานเที่ยว รอบกรุงเทพมหานครนะครับผม สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเวิร์ดสุภูสุคนนะครับผม ตอนนี้ตอมก็กำลังจะข้ามไป ไอคอนสยามนะทุกคนตอนนี้ ทางเรือข้ามนะครับเขาก็เปลี่ยนท่าเรือใหม่นะทุกคนใครที่อยากจะมา เอ่อขึ้น ข้ามไปเอ่อ ท่าเรือไอคอนสยามนะครับผมนะต้องมาท่านี้นะครับผมนี่ครับท่าเรือด่วนเจ้าพระยานะครับผมเป็น เป็นอ่าท่าที่สำหรับเรือ เหมานะครับผมนะแต่ว่า ทางเรือที่ข้ามฟากไปไอคอนนะครับผมย้ายมาตรงนี้แล้วนะครับผม นี่บางคนอาจจะไม่รู้นะทุกคนนะครับ โอ้โหทุกคนนี่ครับ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะทุกคน ที่ เป็นทริปปั่นจักรยานนะครับนี่ โอ้โห เยอะมากทุกคน เป็นทริปน่าจะสนุกดีนะทุกคนได้ปั่นจักรยานเที่ยว รอบกรุงเทพมหานครนะครับผม นี่นะครับผมนะไอคอนมาแล้วนะครับ นี่ครับผมนะถ้า เรือก็เปลี่ยนใหม่นะทุกคนมาเป็นเรือแบบนี้นะครับ นี่ ถ้าอันเก่าก็อยู่ด้านบนนะทุกคน นี่โอ้โหใหญ่มาก นี่ครับผม ตรงนั้นเป็นท่าเรืออันเก่านะทุกคน นี่นะครับผม เป็นท่าเรืออันเก่านะครับ ตรงนี้ท่าเรือใหม่นะครับผม มีชั้นบนด้วยนะครับผมนะ น่าจะขึ้นไปไล่นะทุกคน นี่นะครับผมนักท่องเที่ยวก็ เตรียมรอนะครับผมรอเรือที่จะข้ามฟากนะครับ เรือข้ามฟากก็ จอดท่าเดียวกันนะทุกคน นี่ทุกคน ใหญ่มากนะครับผม ลาดบนน่าจะขึ้นไปได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันมีบันไดขึ้นนะทุกคน โอ้โหทริปนักท่องเที่ยวต่างชาติปั่นจักรยานนะครับ หลายคันนะทุกคนประมาณเกือบยี่สิบคันนะครับ อยู่ ก็จะมีราวกันตกด้วยนะทุกคนนี่ครับ สามารถเปิดเข้าอย่างเดียวนะครับผมนะฝั่งนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับผมนะสามารถเปิดเข้าอย่างเดียวนะครับไม่สามารถ ที่จะเปิดจากด้านใน ออกไปด้านนอกนะครับผมนอกจาก เปิดเข้ามาด้านในอย่างเดียวนะครับ ท่านั้นก็จัดเป็นท่าที่ จอดเรือพวกธง ส้มธงเหลืองแล้วก็เรือ สี่สิบบาท เฮ้ยเรือสี่สิบบาทน่าจะไม่จอดนะครับผม แต่ว่า ท่าข้ามใหม่นี่ครับผมเป็น ท่าเรือศรีพระยาเหมือนกันนะครับ ท่าเรือศรีพระยาก็จะมีอยู่สองท่าด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ บ่ายสองโมงครึ่งนะทุกคน ต้อมคิดว่าจะอยากไปถ่ายโขนเฉลิมพระเกียรตินะครับผมที่ไอคอนสยามไม่รู้ว่าเขาเขาจะแสดงไหมนะครับผมเพราะว่าเห็นงดการแสดงทุกรูปแบบนะครับก็เลยอยากจะไป ลองดูนะครับผมนะ ว่าช่วงบ่ายสามโมงจะมีการแสดงไหมนะครับผม แต่ว่าเรือนี้ใหญ่มากนะครับ <laughs> ในเรือก็จะมีถังดับเพลิงนะครับผมอ่ะ แต่ว่าที่ให้นั่งนี้ก็มีไม่เยอะนะทุกคน <laughs> นะครับมีไม่เยอะนะครับ ทุกคน ท่าเรือศรีพระยามีสองท่านะทุกคน ท่าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ใครที่อยากจะข้ามฟากนะครับผมนะต้องมาท่าเรือนี้ทุกคนตรงนี้นะครับผม ท่าเรือนี้ก็ไม่สามารถข้ามไปไอคอนได้แล้วนะครับผมนอกจากเป็นเรือพวกสิบหกบาทยี่สิบเอ็ดบาทนะครับเป็นเรือธงเหลืองธงส้มนะทุกคน ท่าเรือตรงนู้นก็ไม่สามารถอ่าข้ามมายังไอคอนได้แล้วนะครับผมนะท่าเรือตรงนั้นนะครับเมื่อก่อนนี้ข้ามได้นะทุกคน แต่ว่าเขาเอามารวมอยู่ท่าเรือเดียวแล้วนะครับผมตอนนี้ ฝนก็ตกนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็หยุดแล้วนะครับ ต้นคริสต์มาสไอคอนนี่ก็ คล้ายๆกับอ่า เขาเรียกอะไรทุกคนวัดจีนใช่ไหม <laughs> นี่ครับ ตอนนี้ก็ข้ามมาถึงไอคอนแล้วนะครับผม นี่ครับฝนก็ตกอยู่นะครับผมนะแต่ว่าไม่แรงนะทุกคน ช่วงนี้น่าจะพายุเข้านะครับผมนะ
My mom, my mom's uh, what's weird is like a week later there was a there was like a massive
ฝนตกก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาอยู่นะครับผม แต่ตอนนี้นี่น่าจะเยอะแล้วอยู่ด้านในห้างนะครับผมเพราะว่าเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวรับประทานอาหารนะทุกคน นี่นะครับผมนะบรรยากาศร้านในนะทุกคน ที่ห้างไอคอนสยามนะทุกคน ข้างในห้างนี้ดูหรามาก <laughs> มาลุ้นกันนะครับผมนะวันนี้ว่าจะมีการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติให้แม่ไหมนะครับผมนี่ครับ วันนี้ก็มีการจัดงานลอยกระทง กตัญญูแม่พระคงคา บูชาแม่แห่งแผ่นดินนะครับ นี่ น่าจะมีการแต่งชุดไทยนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ที่ห้างไอคอนสยามนะทุกคน โอ้โหคึกคักมากนะครับ
ทุกท่านคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่เมืองสุขสยาม โปรดดูแลและระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่าน เพื่อป้องกันการสูญหาย หวังว่าทุกท่านจะได้รับประสบการณ์สารพัดสุขสนุกแบบไทย ที่เมืองสุขสยาม ณ ไอคอนสยาม ขอบคุณค่ะ
Dear valued customers, welcome to Siam. Please take care of your belongings so as not to lose them accidentally. We wish you happiness and have a nice day in Siam. Thank you.
เยอะมากนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อกับฝาก พี เอฟ ซี นะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ